เรื่องที่คนเข้าใจผิดเรื่องความดังอยู่แล้วครับผมครับลำโพงเยอะวัตต์เยอะดังจริงไหมครับผมแอมเปิดสุดเสียงถึงจะดีจริงไหมครับผมครับซื้อของแพงเสียงจะดีจริงไหมวันนี้มาดูกันว่ามันจริงหรือเปล่าขั้นตอนแรกเราเอาวัตต์ลำโพงเยอะก่อนเอ้ยขั้นตอนแรกเราเอาวัตต์ลำโพงเยอะก่อนครับผมครับวัตต์ลำโพงเนี่ยก็ถือว่า มีส่วนเกี่ยวข้องกับระบบเสียงมากพอสมควรครับป่ะผมจะมาไล่วัตต์กัน ว่ามีวัตต์อะไรบ้างครับผมครับมาทีนี้ผมยกลำโพงขึ้นมาสามประเภทครับ เบส กลาง แหลมเห็นไหมครับลำโพงสามประเภทเนี่ยดอกไม่เท่ากันเช่นอันเนี้ยพันวัตต์นี่พันวัตต์ อันเนี้ยห้าร้อยวัตต์ อันเนี้ยห้าสิบวัตต์เห็นไหมครับมาทีนี้ผมยกตัวอย่างเรื่องดอกครับผมครับผมจะเอายกดอกเบสมาสองดอกดอกหนึ่ง หนึ่งพันวัตต์ดอกหนึ่ง สองพันวัตต์เห็นไหมครับดอกลำโพงเท่ากันทำไมวัตต์ไม่เท่ากันครับ แล้วอันไหนดังแรงกว่าอันเนี้ยก็ต้องกลับมามองไอ้นี้แล้วครับเนี่ยไอ้ power แล้วนะครับว่าอันไหนจะขับบอกเช่นลำโพงพันวัตต์เนี่ยเราเอา power ห้าร้อยวัตต์ขับมันขับก็ไม่ออกนะครับผมครับคือเอาง่ายๆใช้ประสิทธิภาพลำโพงไม่เต็มที่นั่นเองครับมันเลยขับไม่ออกทีนี้ลำโพงวัตต์สูงต้องต้องอะไรครับ power ก็ต้องแพงตามทีนี้เราต้องดูที่ power อีก power เนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยหลักครับผมครับเอา power พันวัตต์ มาขับอันเนี้ยสองดอกเนี้ย มันก็ทำงานได้เต็มที่นะครับคือทำงานได้แค่นิดเดียวของดอกเอาง่ายๆตอนเนี้ย power พันวัตต์เนี่ย ทำงานได้แค่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของดอกแค่นั้นถือว่าเยอะมากดอกเนี้ยได้แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดอกเนี้ยผมบอกเลยได้แค่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของมันเองเห็นไหมครับนี่ power มีผลมากเพราะว่าการคำนวณแท้จริงเนี่ยที่เขาเขียนออกมาพันวัตต์เนี่ย power พันวัตต์ทำไมผมถึงว่าขับไม่ได้ครับผมครับอันนี้สมมติว่าวัตต์ อาร์ เอฟ หนึ่งพัน วัตต์นะครับผมครับทีนี้ทีนี้วัตต์โปรแกรมครับอยู่ สองพัน วัตต์ ทีนี้วัตต์ peak เขาจริงเนี่ยต้องคูณที่สองเท่าก็เท่ากับ สี่พัน วัตต์คิดดู เราต้องใช้ power สี่พัน วัตต์มาขับดอกนี้ค่อยทำงานเต็มที่เห็นไหมครับถือว่าเป็นโจทย์ที่ยากมากแล้วยิ่งถ้าลำโพงเนี่ยแปดโอห์มเนี่ย โอ้โหบอกเลยครับผมครับหา power มาขับยากเช่นผมยกตัวอย่างอันนี้เห็นไหมครับลำโพงแปดโอห์มเห็นไหมตัวนี้แปดโอห์มไหมครับคือลำโพงดอกเดียวคือดอกเดียวเนี่ยเมื่อกี้ครับดอกนี้ดอกเดียวครับ คือลำโพงหนึ่งดอกที่แปดโอห์มได้แค่ สองพันหนึ่งร้อย วัตต์เห็นไหมครับขนาดตัวเนี้ย power ยี่สิบห้า เค นะครับผมครับยังได้สเปคแค่เนี้ยเดี๋ยวทีนี้ทำไมจะเกี่ยวข้องกับต่อลำโพงกันเนี่ยการต่อลำโพงก็ถือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องมากครับผมครับเช่นนี้หนึ่งดอกสี่โอห์มเนี่ยกี่ดอกครับสี่โอห์มที่ สามพันหกร้อย บาทก็คือจากสองดอกเนาะ ขนาดสองดอกอันนี้ อันนี้ สองจุดหก โอห์มเนี่ยก็อยู่ประมาณสามดอกหนึ่ง สอง สามนะครับอันนี้สองโอห์มก็คือสี่ดอก เห็นไหมครับนี่ คือแต่ละแต่ละตัวก็ต่อลำโพงไม่เหมือนกันเห็นไหมครับทีนี้สี่ดอกเนี่ย อันเนี้ยเอาจริงก็ เจ็ดพัน วัตต์ยังขับลำโพงพันวัตต์นี้ไม่ได้เลยเพราะว่าลำโพงเนี่ยเราจะต่อขนาดอนุกรมเนี่ย ก็ต้องบวกรวมกันของวัตต์อยู่ดีครับผมอย่างอันเนี้ยสี่ดอก สี่พัน วัตต์ใช่ไหมครับ สี่พัน วัตต์วัตต์โปรแกรมครับ แปดพัน วัตต์ วัตต์ peak เท่าไหร่ โอ้โห หนึ่งหมื่นหมื่นหกพันวัตต์โอ้โห ดูครับ คิดดูว่าอันนี้เจ็ดพันวัตต์ยังขับลำโพงพันวัตต์นี้ไม่ออกเลยเห็นไหมครับถือว่าเป็นโจทย์ที่ยากในการคำนวณครับผมถ้าคำนวณจริงๆเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเราเอาจริงเนี่ยมันไม่ได้อย่างนี้ถ้าเอาอย่างเงี้ย power ก็เป็นตับแล้วครับเต็มอัตราเต็มเลยครับผมครับแล้วเห็นไหมครับทำไม power ทำไมถึงมีเลยลำโพงถึงมีหลายโอห์มเช่นบางรุ่นก็เป็นสิบหกโอห์มแปดโอห์มสามโอห์มสองโอห์มประมาณนี้ครับเพื่ออะไรครับนี่แหละมันก็จะมาคำนึงถึงวัตต์ power แบบผมคำนวณให้ดูเนี่ยแหละครับผมครับเห็นไหมครับวัตต์แรงวัตต์แรงเนี่ยไม่ใช่ว่า จะดังจริงครับไม่ใช่มันต้องขึ้นอยู่หลายอย่างทั้ง power ด้วยอะไรด้วยครับผมครับอันนี้ยกตัวอย่าง ยี่สิบห้า เค ครับถ้ายกแบบรุ่น หนึ่งร้อย ซี อาร์ เข้ามาเนี่ยโอ้ คูณเยอะกว่านี้ครับผมเพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ย power เราเนี่ยต้องแรงกว่านี้หนึ่งเท่าคิดออกไหมครับแรงกว่านี้หนึ่งเท่านี่พันหกร้อยวัตต์ใช่ไหมล่ะครับ power เราเนี่ย ต้อง สามหมื่น กว่าวัตต์ต่อข้างค่อยจะขับลำโพงสีดอกนี้แบบอีบีมเต็มๆนั่นเองครับผมครับเห็นไหมครับผมลำโพงวัตต์เยอะไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปแล้วต้องมีการคำนวณการลองอะไรอย่างครับเพื่อให้ตรงทฤษฎีครับทฤษฎีเนี่ย สำคัญมากนะครับอย่ามองข้ามถึงแม้เราจะมีปฏิบัติเข้ามาผสมแต่ทฤษฎีเนี่ย ควรจะมองข้ามไม่ได้เพราะว่าทฤษฎีเนี่ย เป็นอะไรที่เขาออกแบบมานานแล้วเราจะมองข้ามไม่ได้ครับถ้ามองข้ามเนี่ยถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่การสุ่มเสี่ยงเยอะมากครับเช่นลำโพงขาดบ้าง power พังบ้างนั่นเองครับนี่คือปัญหาหลักที่เราเจอกันครับผม